สองพันห้าร้อยวัตต์ นี่ก็ ติดโปรเทคนะครับ เปิดแล้วไฟ โปรเทคขึ้น เรายังตรวจเช็คกัน อันนี้โมจากร้านอื่นนะครับ แต่ภาคไฟยังเป็น ตัวเดิมครับ standard โมภาคขยาย โอเคครับ ถ้าเรามาถอด ชิ้นออกกันครับ ตอนนี้ก็ถอดจาก เช็คดูสภาพ มอสเฟตภาคจ่ายไฟ ไม่มีรอยไหม้ แล้วก็ ใช้มิเตอร์วัด เบื้องต้น ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ ลองมาถอด ภาคเอาพุตออกครับ เสียครับ เสียแผงหนึ่ง แล้วเรายังไม่รู้นะครับว่า แผงตัวนี้จะเสียหรือเปล่า ถอดออก เดี๋ยวลองป้อน ไฟเข้าบอร์ดก่อนนะครับ ว่ามันจะหายโปรเทค แล้วก็จะวัดสัญญาณ วัดไฟวัดสัญญาณความถี่ออกหรือเปล่า ฝั่งโลฝั่งไฮ สักครู่ครับ ตอนนี้ก็ ต่อไฟสลับเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาลองป้อนไฟเข้านะครับ ใช้หลอดถ่วงครับ ติดแล้ว วัด ตั้ง ยานความถี่ วัดตรงขาเกต ร้อยสี่สิบห้าจุดแปด เค วัดตัว ฝั่ง โลฝั่งบวกร้อยสี่สิบแปด สี่สิบห้าจุดแปด เค อันนี้ไม่เสียนะครับ เสียแต่ มอสเฟตช็อต ดีหน่อยครับ
แกงเครื่องเสียงไปเนาะ
เดี๋ยวสัญญาณ หลังจากที่เรา เช็คความถี่เช็คไฟได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ MOSFET ตัวนี้ครับ ตัว standard อันนี้จะลองใส่ลองดูเฉยนะครับ ลองเสียง เพราะว่า เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาตัวนี้ลบเบอร์นะครับ เปลี่ยนใส่ตัวเดิมครับ อันนี้แค่ ลอง เสียงลอง ว่าเสียงจะออกมาป่ะ นี่ครับ เดี๋ยวใส่ ตรงนี้ ฝั่งละข้างฝั่งละตัวไปก่อน ลองดูครับ สักครู่ครับ